สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube จิตรกุลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด คู่รองของรายการมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการชกกันระหว่างฉัตรเพชรสจโต้งปราจีนหนึ่งร้อย สี่สิบปอนด์กางเกงสีแดงครับส่วนน้ำเงินตักศิลาชห้าพยัคฆ์หรือว่าหนึ่งสยามศักดิ์รังสิตคือชื่อเดิมของเขาครับ ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับน็อกยกสามยอดขุนพลสิทธิ์แก้วประพล น็อกยกสี่ชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ล่าสุดก็ชนะนนทไทยจิตพนนท์ไว้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ขณะที่ ตักศิลาเสถียรมวยไทยครับวันนี้เป็นสีเสื้อมา ใช้เสถียรมวยไทยยิมครับ ฟอร์มหลังในแพ้ทรงสยามเกียรติทรงฤทธิ์แพ้นนทไทยจิตเมืองนนท์ล่าสุดก็โชว์สวยอีกครั้งครับชนะแก้วกังวานผิววาโย การผู้ชี้ขาดบนเทียอาจารย์พงษ์พัฒน์ว่องไว ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุม แดงครับอยู่เจ็ดต่อสี่ บนเวทียกที่สองครับมวยซ้ายหนักแรงครับฉัตรเพชรนี่ จอมน็อกเอาท์อีกหนึ่งลายครับฟอร์มสดดีเหลือเกินครับ ขยับโยก พยายามจะเดินเบียดเปิดเกมเข้าหาครับ ตักศิลาชห้าพยัคฆ์เดิมครับวันนี้ ขึ้นมาเป็นรอง เยอะพอสมควรครับ เพราะว่า มาดูครับว่าราคาในเป็นสิ่งสมมุติเท่านั้นครับ เกมจะจบแบบไหนจบอย่างไร อยู่ที่กรรมการครับจิ้มขวาลำตัวนำทางเข้าไปก่อนครับตักศิลา ฉัตรเพชรพยายามจะนี่ครับวางแข้งซ้ายยาวๆแข้งขวาคืนไปทันทีครับทางด้านตักศิลา นี่ครับนักชกจากจังหวัดสกลนครครับตักศิลาส่วนฉัตรเพชรนี่อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ รูปร่างช่วงชกนี่ทางด้านฉัตรเพชรดูได้ลอยกว่าเล็กน้อยครับ ขยับ แข้งซ้าย เตะซ้ายแล้วก็ถีบซ้ายเบรกไว้เลยครับทางด้านฉัตรเพชร นี่ครับขยับอยู่กลางเวทีครับชิงจังหวะออกแข้งของทั้งคู่ครับ โยกหาเหลี่ยมหาจังหวะหาทรงครับทางด้านตักศิลา พยายามจะเดินเบียดเข้าไปบ้างครับโยกแข้งขวามาแข้งซ้ายโต้คืนทันทีครับฉัตรเพชร ช่วงปลายยกที่สองครับ แข้งขวามาพอได้ครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายคืนแล้วก็หมดยกสองกันพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนเวทียกที่สามครับต้องบอกว่าบรรยากาศในเวทีนี่ตอนนี้นี่แทบลุกเป็นไฟครับช่วงพักยกนี่มีทั้งรองทั้งต่อนี่วุ่นวายไปหมดครับปล่อยตัวยกที่สามความได้เปรียบยังคงอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่ห้าต่อสาม ขยับเดินเปิดเกมเข้าหาทางด้านตักศิลาแข้งซ้ายของฉัตรเพชรครับเตะซ้ายยาวๆขู่ก่อนครับแต่ว่านักชกรุ่นพี่อย่างตักศิลาจะกลัวหรือไม่ครับเนี่ยถีบซ้ายเบรกไว้ พยายามขยับเดินเปิดเกมเข้าหาแข้งซ้ายฮุกต่อยหมัดหนึ่งสองสามครับแม่มาเป็นชุดเหมือนกันครับทางด้านตักศิลา แข้งขวาไม่ถึงครับโดนแม่จังหวะนี้ครับโดนถีบขวาทำลายจังหวะครับฉัตรเพชร ตั้งเกมมาระหว่างแข้งซ้าย ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับพยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับตักศิลา แข้งซ้ายยังติดบังครับ แข้งซ้ายอุ้ยแลกกับหมัดฮุกซ้ายครับแข้งซ้ายของฉัตรเพชร ทางด้านตักศิลานี่ไม่ยอม อยู่นิ่งนะครับเดินเบียดเดินชนแล้วยกนี้ศอกขวาฟันเข้าไป จับในพยายามจะไล่แขนกดแขนครับฉัตรเพชรเสียบเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายคืนเอาละครับเตะขาเจาะยาง เอาละครับเริ่มเดือดแล้วอุ้ยแข้งขวาขึ้นบน แข้งซ้ายติดบังแข้งซ้ายของฉัตรเพชรเบิ้ลมาสองดอกอืมอืม โอ้โดนเตะขาเจาะยางนำสะดุ้งเหมือนกันครับแต่ว่าทางด้านตักศิลาเองก็ต้องบังแข้งซ้ายของฉัตรเพชรด้วยครับ รับเยอะๆรับบ่อยๆนี่ฉุกเจ็บได้เหมือนกันครับแข้งขวาติดบัง แข้งซ้ายคืนมาแข้งขวายังติดบังครับตักศิลาถีบซ้ายเบรกไว้ ขยับเดินบ้างครับทางด้านฉัตรเพชร ตักศิลายังดูนิ่งยังดู ผ่อนเกมอยู่ครับช่วงกลางยกที่สามครับ เนี่ยครับวางแข้งซ้ายได้สองดอกครับฉัตรเพชรเด้งเข่าซ้ายมา นี่ครับ ขยับวางแข้งซ้ายต่อยหมัดหนึ่งสองสามครับนี่ครับพยายามจะเน้นไปที่ต้นขาด้านซ้ายของฉัตรเพชรครับโดน เดินขวาโดนเตะขาทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับทางด้านฉัตรเพชรแต่ว่ายังคุมเกมอยู่ครับทางด้านตักศิลาอาวุธออกน้อยไปน้อยนิดนะครับยกนี้ของตักศิลา แข้งซ้ายยังติดบังขยับแข้งซ้ายจังหวะนี้ยึกยักโดนแข้งซ้ายกินฟรีครับทางด้านตักศิลา จับในได้ขยม ยัดเข่าซ้าย เด้งเข่าขวาแม่ จังหวะนี้แต่งตัวนานไปหน่อยครับทางด้านตักศิลาคิด คิดช้ากว่าฉัตรเพชรกิ๊กหนึ่งครับ แข้งขวาสาดเข้าไปยังติดบังครับ แข้งขวาไปปลายเท้าแข้งขวาอัดเข้าไปเริ่มดีขึ้นมาครับทางด้านตักศิลา แข้งซ้ายฉัตรเพชรขยับเดินเข้าไปแข้งซ้ายต่อยซ้ายคอมครับจังหวะนี้ประกบในก็ยังทำอะไรกันไม่ได้กรรมการแยกออกมาก่อนครับแล้วก็หมดยกที่สามก็เดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับเดี๋ยวตามต่ออีกสองยกที่เหลือ ตามต่อเกมบนที่ยกที่สี่ครับปล่อยตัวยกที่สี่ความได้เปรียบยังคงอยู่ที่มุมแดงขยับได้เปรียบสามช่วงตัว ยกนี้นี่ทางด้านตักศิลาต้องออกให้มากกว่ายกที่แล้วครับ ขยับเดินทันทีครับทางด้านฉัตรเพชรถีบซ้ายนำทางเข้าไปก่อน ขยับแข้งซ้ายติดบัง แข้งอุ้ยโดนเตะซ้ายต่อยฝ่าขวาฟันเข้าไป แข้งซ้ายโอ้โดนหมัดครับ โอ้โดนเกี่ยวแล้วก็ อัดด้วยหมัดครับทางด้านตักศิลา คิดช้าไปนิดนึงครับ โอ้โดน แข้งซ้ายต่อยหมัดหนึ่งสองครับ แข้งขวาอุ้ยพอได้ครับจังหวะนี้ครับ เหนียบแข้งขวาติดบัง หมัดหน้ากระแทกแข้งซ้ายฉัตรเพชร พยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับ แข้งขวาของตักศิลา เริ่มดีขึ้นมาครับเริ่มตั้งหลักได้ช่วงกลางยกสี่ครับตักศิลาแข้งขวาเกี่ยวได้โต้ซ้ายคือโอ้โดนหมัดซ้ายตามเข้าไปครับฉัตรเพชรนี่เตะซ้ายต่อซ้ายหรือว่าทำได้ดีครับเกี่ยวได้ครับเตะขาเจาะยาง นี่ครับโอ้โหอะไรมันก็ขาดขาดเกินเกินไปหมดครับทางด้านตักศิลา โอ้โห บรรยากาศนี่ไหลไปเรื่อยครับทางด้านตักศิลาประหยัดอาวุธไปนิดนึงครับ ทำอะไรก็จังหวะมันขาดขาดหายหายไปหมดทั้งสิ้นนะครับโอ้โห เนี่ยโดนต่อยหมัดหนึ่งสองครับศอกซ้ายเติมเข้าไป ลากออกมาครับเริ่มตีได้บ้างครับทางด้านตักศิลา นี่ครับแข้งซ้าย นี่ครับโอ้โหจังหวะอะไรมันก็ไม่ให้ไปหมดครับทางด้านตักศิลาอึดอัดใจแล้วครับแบบนี้ บีบให้ต้องเดินบ้างครับทางด้านตักศิลาโยกเข้าไป จิ้มขวาลำตัว ศอกขวาฟันเข้าไปฉัตรเพชรเสียบเข่าซ้ายตักศิลา พยายามจะรวบใต้ปีกหักเททิ้งครับแต่ว่า ฉัตรเพชรหลัก ขายังยืนถูกตำแหน่งถูกที่ครับ แข้งซ้ายต่อยขวาลำตัวครับ เสียบซ้ายอัดเข้าไปแข้งซ้ายนี่ครับ แกไปคิดช้าทำท้าครับทางด้านตักศิลา ศอกขวาพยายามจะฟันศอกครับ เอาละครับโอ้โหฉัตรเพชรไปหยุดช็อตอยู่จังหวะนี้สิบวิสุดท้ายของยกที่สี่ครับ นี่ครับศอกขวาจับในลากมาเด้งเข่าเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายครับโอ้โห ได้ลุ้นแล้วครับปลายยกของทางด้านตักศิลาเดี๋ยวรอกันต่อสามนาทีสุดท้ายครับพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อยกที่ห้ายกสุดท้ายครับมาดูครับหลังจากที่ปลายยกสี่นี่ทางด้านตักศิลาเร่งขึ้นมาครับสามนาทีที่เหลือจะแซงเข้าป้ายหรือไม่ครับรอติดตาม ปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบยังคงอยู่ที่มุมแดงครับ ได้เปรียบอยู่ยี่สิบช่วงตัว นี่ครับจิ้มหมัดขวาโอ้ย นี่ฮุกซ้ายต่อยหมัดหนึ่งสองครับ มี คำถามเดียวแล้วก็นี่คำตอบเดียวของทางด้านตักศิลาครับต้องเดินต่อยหมัดฟันศอกอุ้ย ถ้าได้นับรัวได้เมาสักหน่อยนี่ น่าลุ้นแล้วครับโอ้ยศอกซ้ายฟันเข้าไป นี่ครับต่อยหมัดหนึ่งสอง แม่มาคิดช้าช่วงยกสุดท้ายครับทางด้าน ตักศิลา นี่ครับเนี่ยพยายามจะต่อยหมัดเอาโดนต่อยท้องทำท่าไม่ดีครับอุ้ยโดนเตะซ้ายแทงซ้ายของฉัตรเพชร หยุดเลยครับโอ้โห โอ้ไล่ต่ออยู่ดีๆครับโอ้แตกด้วย โดนเตะซ้ายแทงซ้ายลูกนั้นนี่ แทบทิ้งตัวครับโอ้โห ช็อตขาเข่าครับช็อตเมื่อสักครู่นี้ของทางด้าน ฉัตรเพชร เตะซ้ายแทงซ้ายใส่ทางด้านตักศิลา นี่ครับมาคิดช้าเอาครับทางด้าน ตักศิลา เตะซ้ายแทงซ้ายดอกเดียวถึงกับหยุดครับ โดนน่าจะโดน บริเวณซี่โครงนั้นนะครับลูกเตะซ้ายแทงซ้ายเมื่อสักครู่นี้ที่หยุดไปครับของตักศิลา โดนที่โครงแทบหักครับจังหวะดักแทงซ้ายของฉัตรเพชร อีกสี่สิบนาทีของยกสุดท้ายครับ นี่ครับ ดอกเดียวยอมครับ แข้งเดียวแทบทิ้งตัวครับเมื่อสักครู่นี้ครับ และนี่คือภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยครับ ไม่ว่าจะแพ้ชนะภาพนี้เกิดขึ้นมันยิ่งใหญ่เหนือชัยชนะครับเดี๋ยวเราชูมืออย่างเป็นทางการครับ กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ไม่มีปัญหาครับหันไปชูมือให้ฉัตรเพชรสจโต้งปราจีนครับเอาชนะตักศิลาเสถียรมวยไทยไปแบบขาดลอย